สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันต่อกับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ต่อจากรูปที่แล้วนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือเนาะ ทางฝั่งซ้ายมือค่ะ ถ้าจำกันได้ก็คือว่าจะมีลายเส้นสีเทาให้เราวาดตามเนาะ ส่วนทางฝั่งขวามือค่ะ ก็จะมีเป็น pattern โครงสร้างใหญ่ๆไว้ให้ ทีนี้ค่ะ พอเราวาดทางฝั่งขวามือเองเนี่ย มันจะทำให้เราเริ่มใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะว่าเราจะต้องคิดว่าเราจะต้องเริ่มการวาดจากตรงไหนก่อนนะคะ อย่างรูปนี้ค่ะเหมือนเดิมเลย พี่ชมาก็มักจะเริ่มจากโครงสร้างใหญ่ๆเรามองภาพใหญ่ๆไว้ในหัวก่อนว่าเอ๊ะเราจะวาดออกมาเป็นแบบไหน แล้วเราก็เริ่มเขียนโครงสร้างใหญ่ๆก่อนนะคะ พี่ชมาวางแผนเอาไว้ว่าทางเส้นด้านนอกสุดนะคะ ถ้าจากเดิมเนี่ยเราระบายเป็นสีทึบใช่ไหมพี่รอบเนี้ยพี่ชมาก็จะเขียนเป็นลายวงกลมอะค่ะ เพื่อเพิ่มความโปร่งเข้าไปนะ ลายทางฝั่งขวามือรวมๆแล้วจะดูโปร่งกว่าทางฝั่งซ้ายมือ เดี๋ยวดูนะคะว่ามันเป็นเพราะอะไร เอาละวาดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ลายเส้น แล้วก็ลวดลายไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดนะ มาต่อกันที่ด้านในค่ะ พอเขียนโครงสร้างข้างนอกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเขียนโครงสร้างด้านในต่อเลย เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใช้ลายเส้นปากกาอันเดียวนี่แหละ แล้วก็ส่วนไหนที่เราอยากให้หนานะคะ เราก็เติมเลยค่ะ เติมแล้วก็ระบายลงไปนะคะ ให้ครบทุกเส้นตามที่เราต้องการเลยค่ะ เอาละมาดูกันที่ลายแรกเลยนะคะ จากทางฝั่งซ้ายมือเป็นการเขียนเส้นโค้งธรรมดาใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูนะว่าเราจะสร้างสรรค์ออกมาในลายแบบไหนนะคะ พอเขียนโครงสร้างเล็กเสร็จแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ พี่ชมาก็จะแบ่งครึ่งตรงกลาง แต่แบ่งแบบให้มันเป็นเส้นโค้งนิดนึง ไม่ได้เป็นเส้นตัดตรงนะคะ แล้วก็เป็นการขีดเส้นคล้ายๆกับเป็นเส้นขอบของลายใบไม้นะคะ แล้วก็ใช้การเขียนเส้นโค้งเนี่ยค่ะ เขียนเข้าไปในระหว่างช่องนะ เขียนไปจนครบทุกเส้นเลยจ้ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ทางฝั่งขวามือค่ะ พี่ชมาก็ใช้เส้นโค้งใหญ่ๆนี่นะคะ เขียนเห็นไหมคะ มันจะทำให้เห็นถึงความแตกต่างของทั้งสองฝั่ง แต่ยังเป็นลายที่ไปด้วยกันได้มาดูชัดๆกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็วาดให้ครบทุกโครงสร้างเล็กๆที่เราวางแผนไว้เลยค่ะ พอวาดจนครบแล้วนะคะ มาดูลายที่2เลยค่ะ ลายที่2นะบอกเลยว่าพี่ชมาจะยังคงใช้ลายเดิมจาก ทางฝั่งซ้ายมือเลย แต่เรามาดูกันว่ามันจะเห็นถึงความแตกต่างยังไง เห็นไหมคะ ก็คือเวลาพี่ชมาแบ่งครึ่งตรงกลางอะค่ะ พี่ชมาจะแบ่งแบบให้มันมีส่วนโค้งนิดนึงเนาะ แล้วก็ ลายกลีบดอกไม้อะค่ะ หรือลายกลีบใบไม้ก็แล้วแต่แหละเนาะ ในการเขียนออกไปค่ะ จะละเอียดกว่าทางฝั่งซ้ายมือ ทำให้เวลาเราลงสีเข้มในส่วนของช่องว่างอะค่ะ ทำให้เราลงได้น้อยลง พอเราลงน้อยลงใช่ไหม ไอ้สีเข้มๆ สีทึบๆ สีดำที่ระบายเหมือนทางฝั่งซ้ายมือค่ะ พอมันมีน้อยลงเนี่ย ทำให้ลายมันดูโปร่งมากขึ้น นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ลายทางฝั่งขวามือที่พี่ชมาวาดอะค่ะ ดูแล้วโปร่งกว่าทางฝั่งซ้ายมือ เพราะว่าเรามีการระบายสีทึบน้อยกว่านั่นเองค่ะ ส่วนด้านนอกสุดนะคะ พี่จะมาปรับเล็กน้อยเท่านั้นเอง เปลี่ยนจากการขีดเส้นตรงธรรมดานะคะ เป็นการขีดเส้นตรง แล้วก็หยุดนิดนึง แล้วก็ใส่ลายวงกลมเข้าไป ไม่ต้องให้ตรงกันทุกเส้นนะคะ ขีดไปสนุกๆจนกว่าจะครบ พื้นที่ด้านล่าง พื้นที่ด้านข้างที่เหลือเลยค่ะ ขีดไปเรื่อยๆเลยนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ